เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ ในที่สุดหลังจาก เอ่มหายไปกี่สัปดาห์กี่สัปดาห์กี่
หายไปสิบสามถึงสิบสี่วันได้
ในที่สุดวันนี้เราก็จะมา ลงคลิปใหม่สักทีช่วงก่อนหน้านี้ไม่ค่อยว่างเลย ติดสอบติดอะไรติดฟรีหมดเลยเลยแต่อะไรก็ไม่รู้
ใช่ ติดติดงาน
เอาละเอาละแต่ตอนนี้แต่วันนี้ว่างละวันนี้ว่างแล้วทีนี้เราจะมาล่าค่าหัวที่โลกสามกันนะครับทุกคน
เย้โลกสาม
ที่ที่เกาะ ที่เล่นไปเกาะสองนะครับเพราะว่าโลกที่เราล่าโลกสอง
ได้
เออมาโลกสาม
ใช่ แล้ว
สอง
โลกสองก็ที่ที่เอ่อ King Kingdom of Rose
เรามาที่ช็อตเท้านะครับ
ใช่
ในโซนนี้มีใครน่าล่าบ้างนะ
คอมโบก็แทบจะ combo เดิมเลย ใช่ แทบจะผลเดิมด้วยซ้ำ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ห่างหายกันไปนานทุกคนอาจจะรอ
ผมก็ดูหมดเลย เอ่อฟีดเพราะว่าอะไรพอดีผมแบบผมหยุดเวลารหัสไปผมไม่ได้เข้าบอกบุ๊กมาเลย ก็เลยแบบทุกอย่างมันเดิมหมด
เออตอนนี้
มั้งนะ
ที่น่าสนใจก็คือเกาะ Total ซึ่งเราจะขออนุญาต ตัด ขออนุญาตฟาร์มเกตก่อนของมังกรเดี๋ยวตัดไปตอนที่เอ่อแปลงร่างได้แล้วก็ไป warp ไปเกาะ Total เลยแล้วกัน ไป โอเคนะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่เกาะ
เทอร์เทิล
Turtle
มันอยู่ในเมนชั่นแล้ว
อยู่ใช่ ก็ อันนี้ก็จะบอกก่อนว่าในคลิปนี้มีการใช้ผลเผาดาบอะไรบลาบลาบลามีอะไรบ้างไปดู อย่างแรกคือของเราก็คือจะเป็นหมันมังกรเนาะก็จะเห็นอยู่แล้วว่า
คูณ
เป็นใช่ แล้วก็มี ผลมังกรแล้วก็ของภูมิก็คือจะเป็น อะไร
เป็นหมัด
ใช่มากูลคิซึเนะแล้วก็เป็นดาบกัวเด้งแล้วก็มีโซกีต้าเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเป๊ะเป๊ะ
เอาสกาบีสามเหมือนเดิม
และ
เป๊ะ
โอเคแล้วก็จากนั้นอันนี้ก็จะเปลี่ยนก็คือจะเป็นสมอเรือแล้วก็โซกีต้าแล้วก็จะเป็นเผ่าไซบอก วี สี่ tier สิบ ก็จะของแต่งคืออะไรของภูมิก็จะเป็น Pilot
เอลเมต
ของใช่ Pilot Helmet ก็คือของเราก็จะเป็น วอลเคลลี่ใช่หมวกไอมินเอาง่ายๆแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มล่ากันเลย อย่างแรกเราจะหาเหยื่อก่อนนะ แบบมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ๋อ อ๋อ ลืมไปว่าต้องเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมคาตาโคริก่อนนะ เพื่อทำการหาได้ง่ายขึ้น โอเค แม่งเจอโปรผู้เล่นมากกว่า โอเค
ในโอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ มันอยู่เกาะทิกิ เราต้อง warp ไปเกาะทิกิอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่เกาะทิกิแล้วกัน ชึบ
อ่ามาครับทุกคนตอนนี้
โอเค
เรามาอยู่ติกิไอแลนด์เป็นที่เรียบร้อย ไม่ไม่ใช่ติกิไอแลนด์ติกิเอาโพเออครับ
เย่ ทิกิอโพสใช่
และดูเหมือนเหยื่อรายแรกของเราจะมาแล้วเนี่ย อืม
โอเค อ
ไปัเลย
นนี้จะเป็น ตอนนี้น่าจะมีสองคนนะ
เรื่อง
ก็คือ ใช่ ก็คืออยู่ตรงท่าเรือกับตรงที่ฟาร์มอยู่
นี่ นี่
งั้นภูมิไปเอาตรงที่ฟาร์มเลย
นี่
เดี๋ยวเราเอาท่าเรือให้มา
โอเค จัดไป
สามสองหนึ่ง
เอา มันหนีอ่ะ
มันปิด พี วี พี ของเราคือแบบแย่มาก
ไอ้คน
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราใช้เราเอ้ยเจอ
เขาจากเราไปแล้ว และเขาก็กลับมากลับมาทำไมเนี่ย
กลับมาทำไมก่อน
เอาเอามันเอาวะมันเอาวะ ไปไหนมันนี่ดิ นี่เลย มันหนีอ่ะไม่เอาไม่อยากสู้กลางทะเลไม่ได้ใช้เผ่าช้างไม่อยากสู้กลางทะเล ทะเลสู้ยากไม่ได้ใช้เผ่าช้าง ไม่อยากไปข้างล่างด้วยไปข้างล่าง
ไอ้ช็อปผลช็อปเนี่ยแม่งหลายรอบละ
เล็ก
เรียบร้อยตาย เอ้ยแม่งแม่งแม่งมัน มันจะเอาเราจมน้ำเลย ล่าสุด
เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้ว
ให้มันจมน้ำมาแล้วก็อันเนี้ยแปลงร่างกลับอ่ะโอเค
อีกหลัง
จะตายแล้ว
อย่าหนีดิ
โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ดินอน แม่งหนีทำไมวะ เนี่ยทุกคนคือถ้าใครเจอผลคิซึเนะอย่างเงี้ยคือ ถ้ามันหนีในน้ำอย่างเงี้ยคืออย่าไปสู้เลยมันเปลืองอันนี้ stamina
ปล่อยเลยแม่ง แม่งน่ารำคาญ
โคตรโคตรเปลืองสเป stamina ทุกคนก็คือมานั่งฟาร์มเกต
เดี๋ยวคอยแล้วคอยดูมันกลับมานะแล้วคอยดูมันกลับมา อ๋อมันไปเออมันหนีแล้ว
เนี่ยนะ โอ้มันมันมันไปแล้วไปเลย ก็คือค่าหัวในเซิร์ฟนี้คือน้อยมากเนี่ยก็คือได้แค่หนึ่งตัวเนาะ
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> อ่างั้น เดี๋ยวทำการเปลี่ยนเซิร์ฟสักครู่เดี๋ยวไปเจอเซิร์ฟถัดไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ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  ค่าหัวอีกคนนึงแล้วเดี๋ยว มาสนุก กัน
โอเคไป
เอาละครับทุกคน
โอเค
เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยเหมือนท้องฟ้าจะเปลี่ยนสีด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ท้องฟ้าตอนนี้น่าจะเป็นตอนกลางคืนด้วยมั้งอาจอาจจะนะอาจจะ
อืม
ก็ตอนนี้คือเห็นทุกเห็นไหมทุกคนคือคนข้างหลัง กำลังใช้เออ ผู้เล่นมากกว่าคน
กำลัง เขากำลังใช้เขา pro player เลยนะนี่
ใช่เขาแบบอันนี้เลยเราจะทำการไปเปิด
ไป นี่
เอ้ยลืมราคาหูลืม airline กันโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ
อุ้ยโทษ โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินออกเดี๋ยวเราเดินออกสวยเดี๋ยวนี้
โอเคนะทุกคนอ่ะตอนนี้คืออยู่ตรงหน้าเต็มเต็ม อีกคนนึงมาอีกแล้ว
ว้าว
ขออนุญาต
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิ อ้าวเรานี่เราโดน เราได้ไปช้าพอเขาชักเรามา ได้เขาชัก พอเขาชักเราคืนมา ชักเราคืน
คลิปนี้อาจจะมีแบบการเปลี่ยนแปลง
เออปุ๊บ
เออ คอมโบผล
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย โอ้ยผลแก๊สหนีผลแก๊สหนี ตายตายสิตายสิไอ้
อ่ามา
ตีอีก เฮ้ย โอ้ตีไม่โดนเลยว่ะรู้สึก
มันอยู่ไหน
รู้สึกผิดหวังในตัวเอง โอ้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 นี่นี่ ตาลายอยู่ มันตายยัง
ก็เรียบร้อยตายเอา
สวยอ่าทุกคนตอนนี้
เอาล่ะ
อืมรู้สึกเหมือนก่อนนี้จะหมดแล้วนะใช่ไหมพามี
ใช่มันคือเกาะนี้หมดแล้วคือไม่มีแค่ให้ใครฆ่าแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปเกาะที่มีคนเยอะๆแล้วกันโดยโดยการใช้ผ้าคลุมคาตาคุรินะมาดูกันว่าจะมีเกาะไหนบ้างโอเค เออเซิร์ฟนี้แทบจะสูญหายหมดเลยนะ
หายหมดเลยเหรอ จริงนี่เหมือน
ใช่ ก็คือคนน้อยมากๆแบบ โอเคก็คือ
ว่าเหมือนมีคนอยู่เกาะโคเค้กอยู่
ใช่ก็คือมีคนอยู่เกาะเออพวกแถวแถว เกาะมิกมัมเกาะเอออันนี้น่าจะบินไปพอร์ตทาวน์นะแล้วก็มีเกาะเรือผีสิงอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไปเอาเรือผีสิงกันอย่างแรกขออนุญาตฟาร์มเกตแล้ว warp ไปที่ เอ่อเกาะเรือผีสิงเลยกันไป ชิบ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้
อ่าใครตอนนี้คือ
ตอนนี้เอ่อ
ผู้เล่นผู้เล่นเออมากมาก skill
เขาเป็นแบบเขาเป็นเขามากเขามากฝีมือเขาเป็นผู้เล่นมากฝีมือ
เขาเขามากฝีมือใช่คือเขามาใช้โปรในการล่าค่าหัวนะซึ่งขออนุญาตแบนเนาะเพราะว่า เก้าจุดหก เลยทีเดียวเชียว
เก้าจุด
ตอนแรกจะ ใช่จะ เก้าจุดหก เอ้ย
เหมือนเก่งตีไม่โดนเหมือนเก่งตีไม่โดน
หก ขอโทษที่พูดไม่ซัดนะเพราะ <laughs> พูดพูดพูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่ซัดไม่ซัดไม่ซัดด้วย
โอเค
โอเคและนี้เหมือนเพิ่งจะโดนล่าค่าหัวไป
เพราะโปรไอ้คนนี้นั่นเองขออนุญาต report
เป็นผู้เล่นมาก ล่าผู้เล่นมากเหรอเนี่ยจริงด้วย เพราะว่า
ขออนุญาตบอกว่า cheating ถ้าสมถ้าบอฟุตเอ่อดูอยู่
เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นมันดำลงน้ำไปอ่ะเมื่อกี้
ใช่มันไปเกาะอันนี้ต่อ เออเกาะที่กี่อโพสต่อแม่งผู้เล่นมีความสามารถสูงอีกอะ
ที่ เขาเป็นผู้เล่นมีความสามารถสูง ยิงคิสเน่มันเร็ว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 โคตร
โอเค งั้นไป
ไม่เหลือทุกคน เราเปลี่ยนเกาะ ตอนนี้เราขึ้นแท็กซี่แท็กซี่ต่อดีกว่า
โอเค แท็กซี่งั้นเดี๋ยวขอ warp ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเกาะ โอเค้กไม่รู้มีหรือเปล่านะ ไม่ทราบว่าแต่ว่าเดี๋ยว เอาสองที่สาม ทุกคนบาย
ใช่ บ๊ายบาย
อ่านะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเกาะ
โอเค
โอเคเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกเหมือนตอนนี้จะมี่ค่าหัวเท่าไหร่นะแม่แม่
ใช มีน่าจะเป็น คนที่อยู่ฝั่งมารีนค่าหัว สามจุดเก้า เอ็ม กับอีกคนนึงน่าจะอ๋อ สองจุดห้า นะทุกคนก็เดี๋ยวไปล่ากันเลยไปไม่พูดพร่ำทำเพลง
อีกคนนึงอยู่ไหนเอาล่ะแปลว่าเราเอาคนนี้ก่อนเลยแล้วกัน
เออแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าอีกคนนึงน่าจะหายตัว สาบสูญไปแล้วหรือเปล่า
อ๋อเขาเป็นผู้เล่นมากฝีมือ
โอเคมี
ว้าเขาเป็นผู้เล่นมากฝีมือ
ใช่ผู้เล่นมากฝีมืออีกแล้ว แล้วเขาก็เปิดด้วยใช่เปิด
ผู้เล่นมากฝีมือเลยนะครับเนี่ย
อ้าวแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
ผมเลยชอบผู้เล่นมากฝีมือ
เขาทำการหายตัว ไปไหนก็ไม่รู้เขาชอบหายตัว ขออนุญาตแปลงร่างเป็นร่างใหญ่
เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นมากฝีมือ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ใช่
เขาเรียกว่าเขาประสบการณ์เยอะโปร เป็น pro player
Pro player ว่าผู้สามารถแบนได้นะคนนี้
อืม
เอ้ยไม่ใช่โทษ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 อ่ะคนนี้นะแอมนูบเนี่ยแอมนูบจริง
นี่แหละ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่ฆ่าเขาได้เลยแล้วกันนะ ฮึบ โอเคนะทุกคนตอนนี้คือมันใกล้จะตายแล้วซึ่งมันหายตัว
แล้วมันก็ตายแล้ว ไม่มันมันไม่ได้หายตัวมันไม่มันตายแล้วโดนเราฆ่า
โอเคใช่ อ๋อใช่มันมาอีกแล้ว คือ เกมก็สามารถแบนออกได้เลยนะชื่อแอมนูบนะ you you can you can report him
นี่อะไรเนี่ย W E H H H เจ็ดเจ็ดศูนย์หก
ใช่
report เลยดีกว่า
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาต report และตัดไปตอนที่ หาคน ล่าล่าค่าหัวกันเลยไปโอเคนะทุกคนตอนนี้มาอยู่บนล่างมังกรพร้อมกับคนที่ น่าล่าค่าหัวมากซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าหนีหรือว่าจะโอ้โอเค เข้าใจแล้ว
เปิด พี วี พี
เปิด
ไปจัดการ
เปิดแล้วเปิดเปิดแล้วเปิดโอเคแล้วมันหายไปไหนอีกแล้วงอมันอยู่ข้างล่าง
ลงไปข้างล่างน่าจะร่วงสภาพนี้น่าจะร่วง การ โยนเม
โอเค
ก็อยู่บนหลังไปนะครับเพราะว่า เพราะว่าขี้เกียจ
มันมันทำไมมันเหมือนล่าค่าหัวง่ายจังวะ หมายถึงมันอะ
มันยากอยู่ฆ่ามันไม่ตาย
ล่ายากนะเนี่ยไม่
ก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงน่ารำคาญ ใช้ผลมังกรก็โกงกว่าอยู่แล้ว เรายิงเลยเรายิงเลยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
คำรามใส่ไป โอเคอ้อม skill กดไม่ติดโอเคเรียบร้อยตายไปที่เรียบร้อยเนาะ ก็ได้ค่าหัวมาหมื่นสามเลยทีเดียวเชียว
Let's go เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเจอค่าหัวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวตัดมาโอเค
ใช่งั้นขอว้าไปตอนที่เจอคนน่ารักค่าหัวแล้วกันไป
เอาล่ะทุกคน
ชึบโอเค
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Castle of the Sea
เซิร์ฟ
ว่า เซิร์ฟที่เท่าไหร่นะเซิร์ฟที่สาม สามหรือสี่
ที่สามก็คือเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเซิร์ฟที่แล้วตอนแรกจะเปิดคลิปที่นี่ แต่ว่าคือมันไม่มีคนให้ล่าแล้วก็เลยมาเปลี่ยนเซิร์ฟ แล้วก็พออย่างนั้นก็มาที่เปิดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปล่ากัน
โอเคมาทุกคน
บ๊ายบายอย่างแรกเราก็จะไปเกาะ Total เหมือนเดิมก็คือตามดีตามเคยนะเพราะว่ามันมีคนเยอะที่อยู่นั่น โอเค โอเค แต่ว่า
เยอะมากเลยอ่ะเฮ้ย
เยอะ
มีคนอยู่ข้างนอกอยู่ใช่ปะเหมือนคนอยู่ข้างนอกอยู่นี้
มากๆไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นะคือคนชื่อนี้เลย ขอไม่อ่าน อ่านไม่ออก
บามาซิกชื่อชื่อเออชื่อเขาแบบเดี๋ยวให้คนตัดขึ้นมีมให้แล้วกัน
ใช่ โอเค เขากำลัง เอ เอฟ เค อยู่เนอะแล้วก็จะมาแบบ เอ้ยรัก เอ้ยแอร์ไลน์ก่อน
อะไรก่อนโอเคของบ้างเลยเอะสวยตายละ
โอเคไปโอเคปึ๊บโอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวไปเกาะที่มีคนเยอะกว่านี้แล้วกัน เพราะว่าเกาะนี้มันน้อยมาก
อืมไปทุกคน
เออ ไป ปึ๊บโอเค
มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่เกาะติกิอโพสอีกแล้วอีกแล้ว
ใช่ที่กี่อโพสรอบที่สองแล้วนะ คือแบบ เออ โอเค ไม่เป็นไร งั้น เห็นข้างหลังไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
นู่น ชื่อว่า
เออช่วยด้วยเออลูกกระสุนมัน
เอิ่ม โอเคทุกคนคือเห็นเหมือนไหม เห็นเหมือนกันโอเค
อืม
มันบั๊กโอเค งั้น ไป ผู้เล่นมีความสามารถด้านการ เอ่อ ฟาร์มอีกแล้ว
เขาเป็นเขาเป็นแบบผู้มากประสบการณ์ในการบินเขาบินมากว่าหมื่นเมตรเขาบินมากว่าหมื่นเมตรแล้ว
ในการ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไป จับกด ไม่หมุนล็อกเนาะ
ผู้เล่นมากประสบการณ์ที่บินมามาไม่ต่ำกว่าหมื่นเมตรแล้ว
ปึ้งอ๋อโอเค เรียบร้อย
ป่ะ
คือก็แบบขอแย่งฟาร์มหน่อยแล้วกัน
เอียงฝ่ามันมาแล้วเขากำลังมาแล้วเขามาแล้วเออไม่ใช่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 
โอเคนะทุกคนก็เซอร์เกาะเนี้ยแหละ มีแค่เกาะเดียว ไอ้ยคนเดียว งั้นก็ไปเกาะต่อไปเลย ไปว่ะ
เอามาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราไปอยู่กันที่เกาะไฮด้าเนื่องจากว่าเกาะกลางนั้นมีคนอยู่เราเลยต้องมาอยู่เราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปเกาะ
ใช่ เพราะว่าคือไม่มีใครออกมาเลย เพราะฉะนั้นส่วนนั้นคือก็จะทุกคนก็จะไม่ได้เห็นนะ
อืม อืมใช่เพราะว่ามันไม่มีคนออกมาไม่มีอะไรเลยมันน่าเบื่อเลยมาใส่
เออ ใช่ก็เกาะนี้ก็จะมี คนอยู่เอ้ยตอนนี้มันมาแล้วมันมาหาเราแล้วคือเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเปิด
จะเปิดก่อนเปิดก่อนเลย ยิงเปิดก่อนเลย
อ้าวโอเคเรียบร้อยตาย
โอเคเฮ้ยเราได้เราได้เราได้
แอ่งแมงละโอเค
อู้หมื่นสอง หวานเจี๊ยบเลย
เออแล้วก็โอเคโอเคคนนี้นะอ่างั้นเดี๋ยวเราไปข้างล่างต่อกัน
ข้างล่างเว้ยอันนั้นของจะไม่ตัน
มันมีอยู่
แต่เอ้ย
เวลตันเวลตันมีมี
ซ้ายด้านซ้ายไม่ตันแต่ด้านขวาตัน ใช่ใช่
ขวางั้นไปขวา
เอาละมาทุกคน เอ้ยเอาละฮึบ ฮึบ ฮึบ
เคยเราเปิดด้วยไงแล้วจังหวะนี้เปิดด้วยไง
อืม
อันนี้คือ combo ของผลมังกร เออเรียบร้อย
มันได้อีกแล้วอ่ะแล้วเออคิวต่อไป
ไม่เป็นไร เอ้ย เห็นทุกคนทุกคนเห็นไหมมันพีพีกันอยู่งั้นไป งั้นต่อ
มีมีเอาเลยรอบนี้
นี่มันเยอะอยู่นะเนี่ยคนพีพีเนี่ยแม่งพวกพวกเดียวกันเนาะ
อยู่กันสองคนสองคนที่เราสามารถหาค่าหัวได้
ไม่ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยว เฮ้ยมันมันเปิดอยู่มันเปิดอยู่งั้นไป เอ้ยไม่หนีวะไม่เอา
อย่าตามเลยดีกว่าปะมี่เราเอาคนนี้ก่อน
ลองผลแก๊สดิ
ผลแกมันเวลพันหกปะมี่ปะมี่
ผลแก๊สได้ปะวะ เอาพันหกอะเรานึกว่าพันเก้า
จะไม่เอาอะไร
คอโบอาจจะแบบติดติดขัดขัดๆนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สวยเอาแล้วทำไมเราได้อีก
เออไม่เป็นไร
อ๋อ skill บัตรบูน
อ๋อโอเค
มันมาแล้วมันมาแล้วปะมี่เอาเลย
โอเคชิบชิบ
โอเค เอาไปไหน
เฮ้ย กด skill ผิด
เออมันวามัน
เนี่ย
warp เฮ้ยระวังมัน combo
combo ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่มันยาก
อย่าว่าแต่บามี่ combo ไม่เก่งบามี่ยังพอ
อ่าคลิป
combo ได้เรานี่กดไม่โดน
เอ้ามันหายไปไหนอ่ะเอ้าอยู่นี่
มีมี เอ้าเราเดาทางไม่เคยถูก มีปามี่เอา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 
อีกแล้ว หาย โอเคงั้นเราไปไปล่าอันนี้ก่อน
อะไรมันมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอาเลยเอาเลยปามี่เอาเลย
แม่งไม่ตายสักทีวะ
เนาะ
คนนี้อาจจะล่านานนิดนึง
โอ้ คือนี้อาจจะนานนิดนึงนะทุกคน พอดีว่ามันแบบ
ว่ามัน ค่อนข้าง
โอ้
ดี คือล่าจนแบบค่าไอยิงคอมแบทมันจะหายอยู่แล้วอะ
คอมแบทเราหายไปเลย โอ้นี้ทำไมเราหายไปแย่งกัน โอ้ยออกไม่ได้โอ้ยช่วยด้วยอ่า โอ้ย โอ้ ทำตันกว่านี้เนี่ย ไม่วางตามไปไม่ทั
แต่ตอนนี้ combat มาใหม่ใหม่มาเพิ่ม
น วางตามไปไม่ทัน
เราได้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 อยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้อยู่เกาะไหน
อยู่เกาะกลางแล้วก็ warp มาเกาะเกตที
โอเคโอเค เดี๋ยวไปเกาะกลาง เจอกันเกาะกลางแล้วกัน มามาทุกคนตอนนี้เรากลับมาอยู่เกาะไฮด้าแล้วหลังจาก
เย่
การผจญภัย ไป
ครั้งยิ่งใหญ่
เออการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ไปไหนมาบ้างก็ไม่รู้แต่เป็นว่าเรา
ใช่
มัน
เห็นข้างล่างไหมทุกคน
เหมือนคนเดิมปะหรือคนใหม่
สี่คน เหมือนจะคนใหม่กันมากกว่านะก็
อ้าวทำไมมันหายไปสองคนล่ะ
มัน warp เข้าประตูแล้วทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต warp ตาม โอเค แม่งติดอี combat สวย
วาร์ปตามไม่ทันอยากวาร์ปตามเขาไม่ได้เป็น
มีคนนึงติด combat นะ ก็จะแบบ โอเค ไม่เห็นแล้วมั้ง
ไปไป ไป
เรียบร้อย มันมัน warp หนีว่ะ มัน warp หนีเรากันหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกมันวาร์ปกลับมาแล้วอ่ะ เฮ้ยหรือคนเดิมเมื่อกี้เอ้ยคนเดิมสิ
มันมัน warp ไป total อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้มันคือแบบเรือ
คนเดิม
โอเค อันนี้ก็ปล่อยแม่งแล้วเพราะว่าคือเกมก็มีให้ให้ล่าค่าหัวให้ฟาร์มให้แนวผจญภัย ก็ปล่อยแม่ง
เราเราอาจจะไม่เปิดแชทนะครับทุกคนเราไม่ต้องการ
งั้น
emotional damage หรือ emotional training เราจะเอ่อทุกคนครับ พอดีว่าเมื่อกี้เรากำลังจะล่าอีกคนหนึ่งแต่ว่าแบบเขาเป็นผู้เล่นมากประสบการณ์แล้วเขา
อีกแล้ว
ใช่เขาเป็นผู้เล่นมากประสบการณ์อีกแล้วแล้วเขาเอ่ม บินไปบินมาเนื่องจากว่าประสบการณ์การบินเขาเยอะเขาเลยบินได้อิสระ แต่
อือฮึพอ
อืมแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะบินตามเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราประสบแบบ ชั่วโมงการบินไม่ค่อยเท่าเขาเราอาจจะบินตามไม่ทันฉะนั้น เราน่าจะมีการเปลี่ยนเกาะ และก็หาคนอื่น
ใช่ ถ้าไม่เจอคนที่อยากจะล่าก็อาจจะเปลี่ยนเซิร์ฟเลย
โอเคครับทุกคน
งั้นก็ไป
พอมาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟเดิมอยู่นะยังโชคดีอยู่มีคนให้ล่าอยู่
ใช่ ยังโชคดีมีสองคนนะ
อืม
แต่ว่าผู้เล่นมากประสบการณ์อีกแล้วกับคน เอ เอฟ เค หนึ่งอัน โอเคหนึ่งอัน โอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นก็
หนึ่งอัน
<laughs>
ฮะ
เอาเอาเป็นว่าลากค่าหัวดีกว่าไปไปไปเดี๋ยวเราเอาคนที่ ยืนอยู่
และ
ทุกคนเห็นอะไรไหม
ที่ที่ก็เอ่อวันนี้ มาแล้วครับทุกคน เรามาอยู่ที่เซิร์ฟเซิร์ฟที่ไหนนะครับเนี่ย
เซิร์ฟที่สี่ไม่ก็ห้าแล้วนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟที่ห้า
เดี๋ยวให้คนตัดบอกแล้วกัน เดี๋ยวคนตัดบอก
ใช่เขาจะแบบบอกเอง
เดี๋ยวเขาบอกเอง อืมตอนนี้เรามาอยู่เกาะเรือผีเพราะว่า
มีคนให้ล่าสองคน มีผู้เล่นมาประสบการณ์หนึ่ง แล้วก็คนยืนเฉยๆหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนหรือเปล่า โอเคงั้นไปไม่พูดพร่ำทำเพลง
แต่ผู้เล่นมากประสบการณ์เขาเวลแค่พันหกนะ
หวังว่าจะไม่ออก
นักบินมากประสบการณ์คนหนึ่งพันแปด ถ้าเขาน่าจะไม่ได้จริงๆ ฟังนะ โอ๊ยโอ๊ย อันหนึ่งอันหนึ่ง
คือแล้วก็จะไป อ๋อโอเค
ลืม airline
ลืม airline แล้วไม่ใช่อะไรด้วยคือเกาะกลางนี่เต็มระบบ
อืม ความระบบ
เออ airline แล้วยัง
เฮ้ย อะไรเนี่ย หนึ่งนะบะหมี่เราไล่จับหนึ่งตัวอยู่
เออสวย โอเคมีผลอะไรเนี่ยวิสาด
เฮ้ยเดี๋ยวผลพิซซ่า อ๋อเพราะว่าเกาะกลางมันมีโจรบุกอยู่
ใช่มันก็เลยคนเยอะนะ
ว่าทำไมคนเยอะโอเคก็ดี
ก็ถือว่าดี
พิซซ่าเปิด พีพี
เหมือน
ไหมเหมือนจะไม่เปิดนะ
ใช่เหมือนจะไม่เปิดด้วยซ้ำ
ไม่มีใครเปิดเลยนะ
งั้นขออนุญาตขอขออนุญาตตีก่อนเอ้ยมีมีคนมาผลพระผลพระ
เปิด
ไม่เปิด
เปิด เปล่า
ผลไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดอุ้ยอุ้ยตัวแทง แทงครับทุกคนตัวแทงตัวแทงมาตัวแทงมาอุ้ยผมได้ผมได้ผมได้
โอ้ไม่ไม่ได้ได้อะไรได้อะไร
โอ้ผลผลโคตรไก่
ผลอะไรอะ
ดึงกับฝรั่ง
โอ้ หมอฝรั่งบุ้ม
อย่าง
ยำยำ
อ๋อให้เราเราบริจาคดีกว่าไป
โอเคงั้นทุกคนไปเกาะอันนี้กัน
ไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอา
และตอนนี้ ยี่สิบแปดจุดห้า เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นก็เดี๋ยวว่าไปเกาะที่เกาะเต่าเลยแล้วกันไปโอเคทุกคนก็ตอนนี้มา
ทุกคน
อยู่เกาะ เต่าอีกเช่นเคยแมนชั่นอีกแล้ว
เย
มาประมาณสองสามรอบแล้วเย่มาดูกัน
้ เย้น่าดีใจมากเลย
เซิร์ฟนี้เอ้ยโอเค อย่างนั้นเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็จะเปิดเลย
เฮ้ย
อ้าวแล้วเขาเป็นผลไดมอนด์ไง
ด้วยแล้วเปิดด้วยเปิดด้วย
เฮ้ย แล้วเขาเปิดก่อนไงแล้วคือเขาก็แบบ
เขาเปิดก่อนหรือเราเปิดก่อน
อืมเขาเขาเขาเปิดก่อน คือคอมบี combo นี้แรงอยู่นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแบบใช้อันนี้เลยผล diamond
ดูดู
อันนี้บอกบอกไว้เลยว่าใช้ผลอะไร เฮ้ยเราจะตายเราจะตายเดี๋ยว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 
เอ้ยมันโอ้โหมันเปิด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
วี สี่ มันเปิด วี สี่
ปุ้มหนีมาหนีมาก่อนหนีมาก่อนผลผล diamond แรงผล diamond แรงเฮ้ยอย่าบอกยี่สิบสาม M อ่ะ
โอ้ใช่ยี่สิบ
เฮ้ยเราตาย
ไม่ไม่นะปะเม่
ยี่สิบสามยี่สิบสอง M โอเคไม่เป็นไรทุกคนคือคนเราต้องมีแพ้มีชนะนะแต่ว่ามันเพิ่งขึ้นมาไงยี่สิบห้า M อะ
โอ้โห จะตาย
มันเพิ่งขึ้นมา
เอ่อปะเม่เอ่อเอ่อ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยดีแบบ
นอนหมดไลมอนไล่น่ากลัวมาก
อืม
หนีนะครับ
โอเคงั้นระหว่างรอทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มผลก่อนเผื่ออาจจะแบบ
โอ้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 ไม่นะโดนดัน
ล้างดวงแล้ว อุ้ยได้ผลน้ำแข็งก็ถือว่าดีอยู่นะ เก็บไม่ได้ด้วย
หนีหนีหนีครับหนีหนียับอะบอกเลยบอกเลยรอบนี้ รอบนี้หนียับอะบอกเลย เปิด วี สี่ อ่ะมันขี้โกงอ่ะไม่มี วี สี่ อ่ะผมสู้ไม่ได้ วี สี่ ขี้โกง ตายตายเอือ จะไม่เปิดแชทอ่านนะครับทุกคนแล้วเราจะอยู่ห่างจากมันให้ได้มากที่สุด
โอเคงั้นไปนะทุกคนเดี๋ยว
รีบเข้าเกาะกลางเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันมาพิมพ์เดี๋ยวมันมาหมาไม่รู้มันจะหมาหรือเปล่า เขาอาจจะหมาหรือไม่หมาก็ได้ไม่หมาก็ดีถ้าเขาหมาเราก็จะอยู่ห่างจากเขาให้ได้มากที่สุด
งั้นไปเกาะไฮด้ากันนะทุกคนคือเห็นเออคำว่าลีโอ อ๋อ อ๋อมาอยู่นี่แล้วเอยเออใช่ใช่มาอยู่นี่แหละ
เอาละทุกคนเดี๋ยวเจอกันเกาะให้ได้อ่ามาทุกคนครับ อ่ามีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงอาจจะไม่ได้อยู่เกาะให้ได้นะครับเพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเนื่องจากว่าเซิร์ฟที่แล้วไอ้ยี่สิบสอง เอ็ม มาครับมันหมา และ
มันหมามากปากก็แซบแล้วก็แบบ
ผมไม่อยากคุยกับมันนะมันมันหมาโคตรหมาเลย
ใช่
ด่าแล้วด่าอีกปัญญาอ่อน
เพลง
ว่าช่างมันเถอะว่าตอนนี้เรามี ค่าหัวครอบครัว
คนข้างหน้าอยู่สองคน
จะมาผดุงความยุติธรรม
เพราะฉะนั้นเราจะหนี แล้วเราจะไปสู้เรียบร้อยได้หนึ่งคนแล้ว
จัดการเลยจัดการ
<laughs> แบบอย่างง่ายดาย
พีวีกันอยู่เราจะแบบเราจะเป็น
แต่เราจะเป็นขี้เลื้อนไม่ใช่หรอ
โอ้นี่มันโอ้
โอ้นี่มันใช้เผาฉลามเลยนี่นะ
ก็ว่าอยู่ทำไมตีไม่ค่อยเข้า
เออก็เออ
เอาเอาเอามาเลยเอามานี่เอานี่
เออ ฮึบปึ้งโอเคมาเรียบร้อย
เฮ้ยนี่
ไม่ใช่
เอาละ
งั้น
ไม่ใครไหมตอนนี้ไม่มีละ
โอเคตอนนี้ได้มาสองคนนะทุกคน
จะได้เปลี่ยน็
ก
แล้วนะครับทุกคน
ใช่ ปึ๊บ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 โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเกาะเป็นเกาะที่มีคนแล้วกันนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกาะไหนก็ ก็เดี๋ยวไป ว่าไปเกาะที่มีคนเลยแล้วกันไป้าย
เอาละครับทุกคนนี้
โอเค
น่าจะน่าจะเป็นเกาะสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับทุกคน อาจจะมีเพิ่มหรืออาจจะไม่เพิ่มผมไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ ก็มาลุ้นกัน แต่ว่าตอนนี้ก็มีค่าค่าหัวเอ็มเอ็มอิ่มแล้วเอ้ยอิ่มอิ่ม ก็มีผู้เล่นมาประสบการณ์อีกแล้ว ไม่เซิร์ฟ แต่ละเซิร์ฟคือแบบเจอตลอดนะการันตีว่าหนึ่งตัวโอเคงั้น
เป็น signature ไงเออเป็น signature ที่ดี
ใช่เดี๋ยวเราไปเปิดเลยแล้วเอาเอา
ฮะ
โอเคงั้น
ฮะ
เอา
เป็นผู้เล่นมากประสบการณ์ของแท้ แท้เลย
อ๋อ
เขาตายนะ
ของของแท้แบบของแท้โอเค
เขามากประสบการณ์ในการบินนะแต่แบบประสบการณ์การต่อสู้เขาไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ แต่ว่าเหมือนอีกคนนึงมันมันจะยังไง ไปอยู่เกาะ
มันอยู่ไหนโน่ จะไม่อยู่นะ
เออ
เหมือนเขาจะแบบ
เค
ใช้ประสบการณ์การบินของเขาบินจากเราไปแล้ว
เคงั้นสรุปว่า ขอ ไปขอหาคนเพิ่มอีกสักหนึ่งสองคนนะ แล้วก็จะปิดแล้วจบแล้ว
ปิดคลิปแล้วนะครับอืม
ใช่
เอ่อเพิ่มอีกนิดนึง รู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อกี้เสียค่าหัวด้วย
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละ
ใช่ เสียเสียเยอะด้วยไม่ใช่แล้วหรอก
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเจอคนเพิ่มแล้วเดี๋ยวบอกครับทุกคน มา
โอเค บาย
เอ่อ ทุกคนครับ อืมทีนี้เรามาอยู่ที่เกาะสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ
เย็บ ใช่ ปิดตรงนี้เลยเดี๋ยว
แต่ว่านี้เราอัดมาเป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆแล้ว
ใช่ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปฆ่าคนที่มีผู้เล่นมาประสบการณ์อีกคนนึงนะ งั้นก็ไปเลยไป
มันเป็น signature เกมนี้จริงๆนะครับเนี่ย ผู้เล่นมากประสบการณ์เนี่ย ชื่อ signature เลย
เจอต่ำกว่าสองคนแน่นอนแต่ละเซิร์ฟคือแบบ
ต่ำกว่าสองคนแน่นอนต่อเซิร์ฟนะครับ
ใช่ เพราะว่ามัน
บางเซิร์ฟอาจจะแบบบางเซิร์ฟอาจจะไม่มีแต่ว่าเซิร์ฟนี้
ใช่แล้วมันก็เปิดด้วย ซึ่งมันโอเคมาก ที่มันเปิด ขอค่าหัวหน่อย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เอาละทุกคน ก็สำหรับวันนี้ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปต่อไป
เย่
ไม่รู้จะเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน รู้ไหมคลิปต่อไปคลิปอะไร รู้ไหม รู้ไหม
เอ่อ ก็มี spoil นึงแล้วก็อาจจะใช้แบบ เอ่อ ผลที่ไม่ใช่ผลมังกรหรือว่าหรือว่าแบบ เอาเป็นว่ายังไม่ spoil ดีกว่า
คลิปต่อไป
ใช่
ผมอาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้ เพราะว่าผมเล่น Blox Fruits
ใช่
ขี้เกียจ เป็นว่าสำหรับใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe กระดิ่ง
กด
กดไม่กดก็ได้ ผมปกติผมก็ไม่ค่อยกดเหมือนกัน ถ้าผิดอะไรมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อือฮึ
ไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เอาล่ะ วันนี้มีแค่นี้แหละ
ใช่
ไปละ
กด
บาย
โอเค บาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย อย่าลืมนะ ต้องกดด้วยนะ ไป
บาย
บ๊ายบาย